เราจะเทกุ้งลงพื้นให้ สิบกิโลครับสิบกิโล แล้วใครตกกุ้งได้สิบคนแรกผมมีหัวเชื้อแจกครับหัวเชื้อแจกครับสิบคนแรกไม่ต้องชั่งครับ ตกกุ้งขึ้นได้มารับหัวเชื้อที่ผมได้เลยครับ ต่อไป ถัดจากวันนี้ไปนะครับบ่อตกกุ้งมะวีจะเปิดบริการ สิบเอ็ดนาฬิกา ถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับท่านใดว่างเชิญเลยนะครับ และต่อไปมันจะมีของรางวัลแจกตลอดเวลาเลยนะครับตลอดเวลาแจกอย่างเดียวครับบ่อนี้ไม่มีการพนันครับไม่มีการพนัน เดี๋ยวเวลาอีกสิบนาทีนะครับผมจะลองพื้นให้สิบกิโลครับสิบกิโลฝากบ่อมะวีด้วยนะครับฝากด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาวันเปิดบ่อของบ่อตกกุ้งมะวีนะ ผมมาปุ๊บสักพักผมก็เจอลุงต่อยว่าอ้าวลุงต่อย มาด้วยเหรอ เอาลุงต่อยรู้ได้ไงอ่ะบอกบอกมีคนบอกเลยมาบอกโอ้ดีดีก็ได้ตกด้วยกัน ก็ยังไม่รู้นะเป็นไง แต่ว่า คือบ่อเขาก็ทำ แบบที่นั่งนี่กว้างนะ คือเห็นไหมยี่ยี่หกไปยี่ห้าเนี่ยก็กว้างเนี่ยแต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ยอืมเห็นแล้วว่ามันหนาไปหน่อย เห็นเขาบอกเขาจะตัดแล้ว เขาจะตัดให้มันบางลง อันนี้ผมไปครั้งที่สองอ่ะเขาถึงบอกไปสองครั้งอ่ะติดใจ อันนี้ครั้งแรกที่ผมไป ก็ คือ คือผมซูมคงจะไม่ได้อีกแล้วนะ แต่วันนี้ผมจะใช้ชุดที่เป็น เซเว่น ของโอลิวันที่ให้ผมมานะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายผมจะให้ดูนะ อันนี้ผมซูมแล้วมันค่อนข้างลำบาก เพราะทุ่น ก็ ไม่เอื้อมหน่วยสีไม่อันนั่นเลย ก็เลยว่าดู action แล้วกันนะครับ คือตัวเซเว่นเนี่ยนะ เวลาเรารู้ว่ามันเริ่ม ตึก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 อะไรนะ หรือว่ามันเริ่มจมเนี่ย ให้เรา ชั่ง ดึงให้ตึงอะแล้ววัดตรงๆเลยปุ๊บ โอ้โห คือถ้าถ้าถ้าติดไปแล้วเนี่ยหลุดยากมากเลย เพราะว่าอีเซเว่นเห็นไหมไอ้เข็มด้านหน้ามันเนี่ยมันยาวนะ มันแทงตรงๆไปเนี่ย ไปโดนปีเงี้ยโอ้โห สะบัดหลุดยาก ยกเว้นเรามันเราจะผ่อนมันลงไปหน่อยครับพอมันหย่อนหน่อยเสร็จ ถ้าลืมนะหรือนิ่งนอนใจคิดว่ามันคงไม่ดิ้นแล้วเนี่ย หลุด <laughs> นี่ก็ คนที่ ผู้ชายที่อยู่ทางขวามือนะ เนี่ย เขาก็ชื่อคุณประพจน์นะ <laughs> เป็นเพื่อนบางวีอ่ะ เขามาบอกตกงานอะไรเงี้ยผมก็สอนแกนะ ก็สนุกคุยกันเล่นสนุก ดังนั้นตอนผมยังไม่ตกผมคือผมมานานแล้ว แต่ผมยังไม่ตกผมจะรอตกตอนบ่ายสามเพราะมันจะปล่อยรองพื้นสิบโลแล้วก็ คือ จะได้ อยู่ในพิธีเปิดของเขาด้วยอย่างเป็นทางการเนี่ยอย่างตอนแรกนะที่มี เอ่อ เอ็ม ซี เอ็ม ซี ชื่ออะไร วาร์ด อืมนั่นแหละ เดี๋ยวพูดแต่เขาใส่เอ็กโคนะอันนี้คือของที่ผมได้นะทั้งหมดเนี่ยนะอันนี้ผมก็ได้รางวัลใหญ่เข้ามาผ้าคลุมรถ แต่มันเป็นรถกระบะ <laughs> ผมมีแต่รถเก๋ง อืม นี่ได้อีกตัวนะ วันนี้เราตนแค่สามชั่วโมงนะเพราะว่าผมจะนานกว่านี้ไม่ได้ละเดี๋ยวผมกลับบ้านไปอาบน้ำไม่ทัน ผมก็ต้องไปทำงาน ก็สนุกวันนี้ก็ถือสนุกนะ เมื่อกี้ก็เจอ รอนนะ อ้วนๆไอ้รอนนี่แต่ก่อนนี้เขาอยู่ที่บ่อตรงซับเขาบอกเขามาบอกผมว่าบ่อตรงซับเขาเปิดแล้วนะพี่ รู้ยังบอกไม่รู้เลย เปิดแล้วเหรอ บอกเนี่ยเปิดแล้ว บอกเออเออ พี่เลยไปเที่ยวนะบอกไปไปเดี๋ยววันหลังไป อืม สองคนซ้ายมือผมก็เป็นเพื่อน บางรอนนะมาด้วยกัน อืม วันนี้รู้สึกตกสนุกมากเลย อืม แต่ก็ตัดตัดทิ้งไปบ้างนะไม่ไหว ยาว ยาวเกิน เอาพอเป็น เป็น activity นิดๆหน่อยๆให้เห็นนะว่ามันมีอะไรบ้าง แต่จริงๆเจตนาคือจะบอกว่าเออมันมีบ่อหนึ่งนะ ซึ่งเขาเป็น ชาวมุสลิมเนี่ยนะครับเปิดบ่อ ชื่อบ่อตกกุ้งมะวี ก็มาทางเส้นสุพรรณนะนะ ถ้าเราขับมาจาก เส้นสุพรรณเข้าเส้นสุพรรณปุ๊บขับไปเนี่ย พอผ่านคลองเจ๊กไปปุ๊บ เดี๋ยวมันจะมีเต็นท์รถ สีเหลืองๆอะนะ เราก็เลี้ยวเข้าไปเลย นั่นแหละมันมีบ่อกุ้งอยู่ในนั้นแหละ อืม บ่อนี้ก็เป็นอีกบ่อนะ ซึ่ง ไร้สาร อ่า อุ้ยหลุดเลยเห็นไหม เนี่ยเขาบอกผมเนี่ย ผมบอกแล้วให้ให้ให้จับมัน <laughs> เขาก็หวังดีนะ คุณประพจน์ <laughs> เพราะเออผมประมาท ประมาท อืม คนประมาทก็ ผลที่ได้ก็เป็นอย่างนี้นะ อด <laughs> นี่ครับ ให้ดู action นะ อืม เห็นไหม ผมจะล้างมันแบบตรงๆนะ ก็คือเราพยายาม ชั่งมันนะ ชั่งพอมันตึง แต่ต้องให้มันจมก่อนนะ แล้วเราก็ชั่งให้ตึง ให้มันจมก่อนแล้วชั่งให้ตึง แล้วเราก็วัดตรงๆ ปุ๊บ เรียบร้อย ก็ถือว่าใช้ง่าย เซเว่นของโอลิวัน ได้ไหม อืม อันนี้ใกล้หมดเวลาแล้วนะ เพราะมันสามชั่วโมงแล้ว แล้วก็ ผมก็ ต้องกลับไปรีบอาบน้ำนะ แล้วก็ต้องไปทำงาน วันนี้ก็ถือเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ ได้มาบอกเปิดใหม่นะ ถามว่าสนุกไหมสนุก เอ่อ อัธยาศัยการต้อนรับก็โอเคนะ ตอนนี้ อืม บางวี นะ ของบางวี อ่า ก็เชิญชวนพี่น้องนะครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็มาลองใช้บริการเขาดูนะ บอกเขาก็สะอาดสะอ้านนะ ใหญ่โต อืม ไปลองดูเลยครับ สนุกสนาน อันนี้ผมได้แค่ได้มาโลสามนะ สามชั่วโมง สิบหกตัว อ่า สวัสดีครับ วันนี้ผมมาบ่อใหม่นะ บ่อตกกุ้งมะวี ถาม บางวีว่าเจ้าของนะ ถามว่า มะวีนี่คืออะไร อ๋อไม่ได้ถามบางวีถามถามลูกน้องเขา บอกมะก็คือแม่ วีก็คือเจ้าของบ่อชื่อเจ้าของบ่อ บอกอ๋อแสดงว่า คือคือ แม่นี่ก็เหมือนพระนะ แล้วก็ศาสนาเขาคงแบบให้ความสำคัญกับมารดานะกับแม่นะเขาก็ยกย่องแม่เขานะ ก็ถ้าเป็นภาษาคนไทยก็ แม่ไอ้ไข่ไง เออ แม่นางเอี้ยงอะอะไรประมาณเนี้ย <laughs> อันนี้ให้ผมเปรียบเทียบนะ สมมติให้ฟัง อืม ก็คือประมาณนั้นก็แสดงว่าเขาเป็นคน รักแม่นะ อืม บอกเขาเนี่ยที่ผมไปนะเพราะผมไปก่อน เขาบอกเดี๋ยวเปิดจริงตอนบ่ายสามถึงเปิดปล่อยปล่อยให้ตกว่าโอเค ผมก็จะรอ ผมมาแล้วนี่นะ ก็โอเคก็ตกไป บ่ายสามถึงได้ตกก็ได้นั่งคุยได้อะไรเงี้ย ก็คือได้แลกเปลี่ยนความคิดกันอะไรเงี้ยนะ ก็หลายๆอย่าง ผมก็รู้สึกว่า อืม ก็น่าจะโอเคนะ แล้วเขาก็ ผมว่าเขาเป็นคนที่ ยอมรับการทักท้วง ยอมรับการติชม คือใจเขาเปิดกว้าง บางวีเนี่ย บอกเลยเนี่ย คนเนี้ยนะ แน่นอน อืม แล้วเขาก็เขาบอกมีอะไรก็แนะนำเลยนะครับ อะไรเงี้ย อืม ผมก็ เออ คือบางบ่อนะ พูดอย่างเงี้ย ถ้าไป แนะอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ซึ่ง เขาทำอยู่เนี่ยเขาไม่พอใจ <laughs> หลังๆนี่ผมก็ ถ้าใครมาบอกว่าแนะนำอะไรเนี่ย ผมจะเฉยๆมากเลยนะ เฉยๆ ไม่ไม่อยากพูดนะ แต่บางวีเนี่ยผมบอกเขานะ <laughs> บางอย่าง บอกเออ ก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะอะไรเงี้ย ก็ได้คุยกันเยอะแยะ ก็สนุก ก็เป็นอันว่าบ่อนี้ผมก็ได้มาโลสามมาสามชั่วโมง เดี๋ยวว่าหาหาเวลาแล้วผมก็จะไปครั้งหนึ่ง คือ ที่ไปเนี่ยเพราะว่า อยากรู้ว่าถ้าเราไปอีกมันมันจะได้ไหม แต่ตอนที่มาเนี่ยปุ๊บ ผมเข้ามาทางเส้นสุพรรณเนี่ยนะ เข้ามาแล้วมันเจอปั๊มบางจาก แล้วผมก็ขับรถเข้าไป คือผมจะไปซื้อน้ำดื่มในเซเว่นอ่ะ พอเข้าไปในปั๊มบางจากผมขับตรงเข้าไปนะปุ๊บ ตกใจเลยบอกเงยหน้ามาดู เฮ้ยอะไรคิงคอง โอ้โห มีคองคิงคองตัวเบลอเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะมันถ่ายมา โอ้โห เออเออนี่ก็เป็นแลนด์แลนด์มาร์คที่ดีเหมือนกันนะ คือเป็นจุดขายเหมือนกันนะ เออ ก็น่ารักดี พอดีมันไปตรงกับธีมอะไรนะพญาวานรอะไรนะ ที่นครสวรรค์อะไรเนี่ย <laughs> มันก็ไปเข้ากันนะพญาวานรตัวเบลอเทอะเลย อืม ก็ถือว่าดี วันนี้จะเล่าเรื่องอะไรดีไหม อ๋อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนแล้วกัน ให้ดู เอ่อ รูปคิงคองอ่ะ แล้วก็ให้ดู เอ่อชุด ที เซเว่น ไอชุดชุดเซเว่นของโอลิวันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ เขาก็จะขายเฉพาะชุดหน้านะ เออหกสิบบาท ถ้าเป็นตาเบ็ดเปล่าๆนะขายตัวยี่สิบบาท จริงๆแล้วผมก็จะบอกว่างี้ เออเนี่ยเดี๋ยวมีสองสามคลิปเนี่ยนะ ผมก็จะทำให้ดูถึงสายวกสายยกนะ พวกสายหวานนะว่า เวลาเรายกเนี่ยเราทำไม แต่จริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขอสับช้าง ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเล็บเหี่ยว ไม่ว่าจะเป็นเม็ดแตงหลักการเหมือนกันเลย นะครับ คือบางทีคนเนี่ย ยังไม่แน่ใจว่าถนัดแบบไหน เออ บางคนอาจจะไม่ถนัด บางอย่าง แต่อย่างหนึ่งอย่างเม็ดแตงเนี่ยผมไม่อยากใช้เลยนะ ถามว่าทำไม ถ้ามันเข้าปุ๊บเข้าปากนะ โอ้โห มันทุรนทุราย เพราะเข็มมันยาว ผมเลยบอก มันโหดไปเว้ย ไม่เอาเลยเว้ย แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ เหมือนกันไหม เหมือนกัน เออ แต่ถ้าโดนเข้าไปแล้วก็ อื้อหือ คือ มันคงทรมานมันนะ เพราะว่า เข็มมันยาวมากเลย ส่วนที่มันจะเข้าไปในปากมันนะ ก็เลยบอก เออ มันเราไม่เอาดีกว่า แต่ใช้ง่ายก็โอเค ถ้าเข้าไปแล้วไม่หลุด โอ้โห เข้าลึก เข้าลึกบอกเลย ประมาณอย่างนั้น เออ ผมจะพูดว่าอะไร ผมจะบอกว่า เออ ครั้งนี้จะเล่าเรื่องอะไร อยากให้เล่าไหม หรือไม่อยากให้เล่า <laughs> มีเรื่องอะไรที่น่าเล่า อ๋อ สมัยก่อนนี้ก็ มันเป็น เป็นยุคยุคนะ ยุคผมเนี่ยมันจะเป็น เป็นเขาเรียกนะ เป็นคาเฟ่นะ เออ ยุคผมเนี่ย หมายถึงอะไร อาจจะเป็นร้านไอศกรีม อาจจะเป็นร้านสเต็ก เอ่อ ติดแอร์ มีโฟกซอง อืม เล่นสองชิ้น กับบอก หรืออาจจะเล่นชิ้นเดียวกับบอก เออ ยุคนั้นก็จะเป็นอย่างนั้นนะ หรืออาจจะ สามคนทีโอนะ ก็ประมาณเนี้ย ก็เป็นเล็กๆ แล้วก็ยุคของผมในยุคนั้นนะ เขาก็ จะไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้คือ มันเป็นธุรกิจอะ คำว่าเพื่อนมันเลยหายไปนะ คนที่เคยทำกันมาเป็นแบรนด์นะ เป็นแบรนด์นะ หมายถึงเป็นวงอะนะ ที่ ทุกคนก็จะได้ค่าตัวเท่าๆกันนะ คือ เล่นกันหลายๆชิ้น เออ มี ห้าชิ้นขึ้นไป อาจจะมาตรฐานละ ห้าชิ้น อืม แล้วก็มีนักร้อง อืม เสร็จแล้ว เวลาที่จ่ายเงินเดือนก็ มาหารกัน ได้เท่าๆกัน อาจจะมีกฎระเบียบบ้างใครหยุดโดนหักอะไรพวกนี้นะ เพราะ คนที่หยุดต้องไปจ้างคนอื่น ก็ต้องหักกันในนี้ไป ก็ประมาณประมาณเนี้ย คือมันก็ ยุคนั้นก็จะเป็นแบรนด์นะส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ ใครที่แบบ เก่งหน่อยนะเออก็ไปออดิชั่น สมัยก่อนนี้ก็จะมีที่หนึ่งนะสำหรับที่ ที่ทุกคนต้องเหยียบผ่านเข้าไปเพื่อที่จะให้ คนที่ คนที่เอ่อ คนที่มีก็เรียกอะไรนะ มี power ในการรับเข้าไปเล่นในใน ในบาร์นะสมัยก็เรียกบาร์นะ เออ เป็นคนเลือกเลือกคัดสรรนะนะออดิชั่นกันมันก็คือ เอ่อข้างล่าง ของโคลิเซียม โคลิเซียมสเก็ตอืม นั่นแหละประมาณนั้นนะ ค่าจ้างได้เท่าไหร่ล่ะ อืมหกคนได้สามร้อยชั่วโมง ได้ประมาณห้าสิบบาท อืมเอาพูดเรื่องจริงนะ เออถามว่าเอาแล้วไปเล่นทำไมได้แค่ห้าสิบบาท บอกว่าเพราะว่าถ้าอยากจะเล่นอะไรบาร์ใช่ไหม ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ก่อน คือเดี๋ยวมันจะมีผู้จัดการผู้จัดการแต่ละบาร์มามาเห็นเนี่ยเดี๋ยวก็จะเที่ยวมาดูเนี่ย ถ้าเขาบอกโอเคหรือว่ามีวงรุ่นพี่เนี่ยที่เขามาดูเนี่ย เขามาเห็นเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ยไอ้เป็นวงแทนหรือผู้จัดการบาร์เห็นแล้วบอกเออ เดี๋ยวไปออดิชั่นที่บาร์นี่วันนี้นะเดี๋ยวเอาเบอร์โทรศัพท์ไปเอาแล้วก็นัดกันอะไรเงี้ย ประมาณนี้เพราะไม่งั้นก็แสดงว่าที่นี่เป็นจุดเริ่มต้น ชอบหรือไม่ชอบต้องมาต้องต้องมาตรงนี้มันเป็นโคลิเซียมสเก็ตอะสเก็ตโรลเลอร์สเก็ตอืม แล้วก็สมัยผมนี่ก็จะมีเด็กมัธยมนะ แล้วก็ช่างกลด้วยแล้วมันก็ขยันตีกันด้วยนะ คือ มีทั้ง มัธยมที่เป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรเนี่ยแบบมีออกแนวว่าหนีเรียนมาเนี่ย ก็จะไปอยู่ที่ที่เนี่ยแหละโห ดิ้งกันฝุ่นตลบอ่ะคอกระเช้าอ่ะอืมนะ เนี่ยท้ายสุดก็จบบ้างไม่จบบ้างนะ <laughs> พวกเก๋ๆนะ เออก็มีตีกันหรือก็ตีกันอะไรเงี้ยอืม เราก็เล่นได้ประมาณสัก พักนึง หลายอย่าง อันนี้เพียงแต่ว่าพูดให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ย เขาจะเน้นเป็นแบรนด์ เน้นเป็นแบรนด์เป็นเป็นวง คือ เรียกเรียก string combo พอเราเข้ามาอยู่ในสังกัด ของค่ายเทปแล้ว ค่ายเทปนี่มันก็ร้ายนะ มันจะแอบไปคุยกับไอ้นักร้องเนี่ย ว่า เอาไหม เนี่ยให้สามบาทเลยแทนที่ให้ห้าสิบตังค์ เอาไหมไม่ต้องแบ่งไม่ต้องแบ่งไม่ต้องแบ่ง ที่วงเลยเนี่ยเพียงแต่เธอก้าวออกมาเลยคือบอกให้ออกมาเลยแล้วมาเป็นนักร้องเดี่ยวเลยคนเดียว อันเนี้ยอันนี้เป็นความเลวร้ายนะพูดจริงนะ คือ กว่าเขาจะมาถึงวันนี้ได้นะเขาใช้เวลาเยอะมากเลยในการซ้อมที่ในการอะไรนะ วันหนึ่งคุณก็ ทำแบบนี้นะ อ่าเนี่ย บริษัทอะไรก็รู้อยู่แก่ใจ <laughs> ที่ทำอย่างเงี้ยนะ ทำให้วงเขาเสียหายเยอะ วันนี้แหละ มันก็เป็นยุคที่ เอาคืนบ้างนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีสื่ออยู่ในมือ ทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าจะจะเกิดจะแก่จะเจ็บจะตายเนี่ยต้องผ่านสื่อตัวเนี้ย ที่เราไม่มีแต่เขามีตังค์เขาซื้อสื่อได้นะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีออนไลน์นะเรามีอินเทอร์เน็ต ใคร ถ้าคิดว่าไม่แก่ เออ ฉายเดี่ยวได้ก็ก็ทำเพลงมาได้เลย นะเป็นซิงเกิลเลยออกใน YouTube ใน ใน Facebook ถ้าใครคิดว่าแก่ ก็อาจจะเป็นคนทำเพลงแล้วให้คนอื่นร้องนะ แล้วก็เป็นผู้จัดการวง อืมผู้จัดการศิลปินอะไรได้ ก็แล้วแต่นะวันนี้โลกเปลี่ยนแล้วมันไม่ได้เหมือนกับเมื่อก่อนเมื่อก่อนปลาใหญ่กินปลาเล็กนะ ปัจจุบันเนี่ย มันจะเหมือนเลยแจ็คผู้ค้ายักษ์อ่ะ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงเพลงเดียวโดนนี่ก็หลายตังค์เลยอืม ถ้าเพลงเดียวไม่โดนก็ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเพลงเดียวไม่โดนคุณก็ทำต่อไปถ้าคุณมีความมุ่งมั่นนะ ทำไปมันก็โอเคนะโอ้ผมเล่าไปถึงไหนเลยนะ อันนี้ก็พอประมาณก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวข้างหน้าค่อยเล่าใหม่ เอาเดี๋ยวข้างหน้าหาเรื่องมาเล่าใหม่แล้วกันนะครับ คลิปนี้อย่าลืมนะ ผมฝากให้กด ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งในช่องมีแสบ Channel ของเราด้วยนะครับเราเป็นช่องเล็กๆไม่มีสปอนเซอร์ต้องช่วยตัวเองผมก็ ไม่มีใครมาซักเสียดายค่าใช้จ่ายของผมผมก็ต้องฟักเงินเอง จากอาชีพที่เราทำ อืมแล้วเราก็ไม่ไม่ใช่มนุษย์เงินเดือนแล้วอืม วันนี้เราทำของเราเองก็ งานเราก็เป็นโปรเจกต์กันนะ ก็ได้เงินมาก็เอามา เอาเป็นค่าใช้จ่ายในการทำ YouTube เอาค่าใช้จ่ายในการใช้ในครัวเรือน อืมก็ประมาณนั้น แล้วเจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ